คนนะครับจะต้องจดไว้นะครับว่าเราจะต้องมาเยี่ยมชมเทศกาลหมู่บ้านสีชมพูนะครับ
ใช่
ที่หมู่บ้าน
ครับหนึ่งสอง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบท้องถิ่น
ท้องถิ่นเลยนะครับ
นะอย่างเช่นไก่ดำใช่ไหมคะ
โอ้ไก่ดำต้มสมุนไพรนะครับอากาศ
อากาศหนาวเนาะ
หนาวเย็นอย่างนี้นะครับถ้าได้ซดนะครับ
ไก่ดำร้อนๆ
โอ้ไก่ดำนะ อ่ะ F ตัวที่3คืออะไรครับคุณกิ๊ฟ
F ที่ 3คือฟิล์มค่ะ
อ๋อฟิล์มภาพยนตร์นะครับ
ฟิล์มภาพยนตร์ที่นี่เรา
เราเคยมีดาราดังนะครับ
มีใครนะดารา
ที่ได้มา
ให้ความสำคัญนะคะ
ใช่ได้ให้เกียรติแล้วก็ มาเยี่ยมเยียนถือที่มีผู้หลัก
ถึงแม้ว่าจะหนาวใช่ไหมคะแต่เราก็รู้สึกอบอุ่นนะคะที่ท่าน
ใช่ อบอุ่นนะครับ
โลก หัวหน้าอุทยาน บ้านร่องกล้านะคะ อำเภอสวัย เจริญศรีนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือจังหวัดระนองนะคะหลายๆท่านทัวร์ลงมานะคะ ดิฉันสัสิวรรณศรีพรหมทำงานกัน15 ปีเต็มในการพัฒนา ร่องกล้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เราได้พัฒนาทั้ง นะคะการศึกษา ก็มาสู่ วัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อมอาหาร แล้วก็ ในการ ค่ะ ขอโทษไม่ดี ขอโทษนะคะ ฮัลโหล เราได้ทำการพัฒนาทุกมิตินะคะในหมู่บ้านร่องกล้า ท่องเที่ยวโดยชุมชน อย่างยั่งยืนนะคะและนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่เราต้องดูแลเรื่อง NCD ที่ทุกคนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็เรามีอาหารที่เป็น แอปอีกตัวคือที่โด่งดังก็คือการอาหารที่นี่นะคะแล้วก็ผัดกับกุ้งสดนะคะก็เลยเรามีฟู้ดสตรีท
นายกเหล่ากาชาด จังหวัดพิษณุโลก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จังหวัดพิษณุโลก คุณพีนะท่านรองนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศนะฮะ น่าจะมีชาวต่างประเทศสีชมพู ชมดอกซากุระญี่ปุ่นอากาศในวันนี้ ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีนะโดยเฉพาะ เรา
นะครับเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะเราจะนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวจะนับถอยหลังนะครับ
100
คุณครูกิ๊ฟพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเรา
5 4 3 2 1โอ้
ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีเปิดนะคะเทศกาลหมู่บ้านสีชมพู
หน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ภาคเอกชนนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับเพื่อถ่ายภาพ กับประธานในพิธีของเรา
ร่วมถ่ายภาพนะคะกับท่านผู้ว่านะคะ
หลังจากนี้นะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะมอบของที่ระลึกนะครับเลยนะครับ
มีกิจกรรมการโยนลูกช่วงนะคะของนักเรียนของนะคะที่ภูลมโลด้วยใช่ไหมคะนะคะที่อยู่ที่ภูลมโลนะคะสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการดีไหมลูกข้างกับ
นะ จะได้ไปก่อนนะครับ
เรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่า
โอเคเหนื่อยแล้วนายกเหนื่อย พอแล้วพอแล้ว โอเค
ค่ะร่องกล้าวิทยา
ฮะ
ไม่ใช่พอแล้วไปอยู่ตรงนู้น
สวัสดีครับ เชิญเลยครับครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านล่องกล้านะครับ อำเภอตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่บริเวณตลาดเด็กดอย นะฮะซึ่ง วันนี้เรามีการแถลงข่าวเปิดเทศกาลหมู่บ้านสีชมพู บ้านล่องกล้า ชมซากุระ ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ เที่ยวตลาดเด็กดอย ซึ่ง เราได้จัดมา หลายปีแล้วนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขณะนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศเนี่ยมาเที่ยวที่บ้านล่องกล้าซึ่งไม่ไกลจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับพอผ่านทางอุทยานภูหินร่องกล้าขึ้นมานะฮะประมาณ7 กิโลก็จะถึงหมู่บ้านสีชมพูซึ่งหมู่บ้านสีชมพูเนี่ยมีจุดเด่นก็คือจะมีซากุระญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีนางพญาเสือโคร่งนะฮะซึ่ง ได้มีการปลูกมากว่า15 ปีนะฮะให้ทุกหมู่บ้านได้ให้ทุกครัวเรือนได้ปลูกต้นละประมาณครัวเรือนละ2 ต้น ซึ่งขณะนี้ก็มีจำนวนมากฉะนั้นในช่วง เดือนมกราคมถึงจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เห็น นางพญาเสือโคร่งแล้วก็ ซากุระญี่ปุ่นนะฮะถ้าท่านนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาชมได้แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นมากนะครับตอนนี้ขณะที่ผมยืนอยู่เนี่ย อากาศอยู่ที่13 องศาเซลเซียสนะฮะแต่ถ้าเกิดกลางคืนนะครับ อากาศก็จะต่ำกว่า10 องศาซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบอากาศหนาวแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ผมเชื่อว่า มาไม่ไกลนะครับพิษณุโลกเรามาได้ทั้งทางรถยนต์มาได้ทั้งทางเครื่องบินนะครับสามารถที่จะเดินทางได้สะดวก ก็อยากจะฝากบ้านล่องกล้านี้ไว้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่เป็น Unseen Thailand สามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดเวลาและได้มาทั้งปีด้วยนะครับนะฮะ อ๋อสวัสดีครับท่านสสครับสวัสดีครับ มันเหนียวเนาะเพราะว่าเวลาอ้าวทุบก่อนนะทุบก่อนนะ
บนเวทีมีไข่สิริมงคลอยู่นะครับนักท่องเที่ยวท่านใด
เขาเรียกนวดก่อนนะ
ได้ยินเสียงพูดออกมาดีแล้วนะครับสุกแล้วนะครับทานได้เลย ใครหิวก็เอาไปสักสองฟองนะครับ
ผู้ใหญ่นวดเร็วจังเลย ว่านวดช้า
ได้เวลาเนาะว่าเนาะ
ขอยัง อ้าวปั๊บปั๊บปั๊บ
เป็นไข่ที่ผ่านการพิธีเรียบร้อยนะครับจากทางชาวบ้าน
เดี๋ยวเราต้องเหยียบ พอย่างใบตองเสร็จปุ๊บเอาไปทาน
เฮ้ย
อ้าวคุณนายหน่อยดิ
ใช่ค่ะท่านผู้ว่าอยู่ด้าน
ใช้ข้าวเหนียวลืมผัวนะ
ไม่ ผู้ใหญ่หลบหน่อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ความธรรมะทำแมงไม่ต้องเอาผู้ว่าให้พรก่อนหรือเปล่าค่ะ หนึ่งสองสาม
ระวังนะครับระวังหัว อ้าวมันต้อง ปึ๊บอ้าวทางนี้ขึ้น ลง
โอเคเดี๋ยวท่านผู้ว่า โอเคค่ะ
เหนื่อยแล้วนายกเลย
น ให้ท่านร้องให้ท่านร้อง
มา
มด นานๆได้จับนานๆได้ ท่านลองไม่พับก็ได้ค่ะ ท่านลองไม่ท่านมาจับเลยค่ะ
อันนี้ battle
เดือน มกราคมกุมภาพันธ์
มา
ที่เขามาช่วยเราใคร
คือ
ท่อนี่มีอยู่แต่ว่าไอ้ตัว
เต็มๆนะครับกับบรรยากาศดีๆเพลงเพราะๆอากาศเย็นๆนะครับ
อ่า